ที่ว่าบุญมากแต่อยู่ที่ไหน มีพระบาลีในอังคุตตรนิกายนวกนิบาตเล่มยี่สิบสามหน้าสี่ร้อยหกว่า เจริญอนิจจสัญญา เจริญอนิจจสัญญาชั่วเวลาดีดนิ้วทีเดียว สำเร็จ เจริญสำเร็จชั่วเวลาดีดนิ้วทีเดียวนี่ มีผลคือมีบุญให้ มากกว่าเลี้ยงพระสงฆ์ทั้งหมดและมีพระพุทธเจ้าเองเป็นประมุข ให้ว่าถ้าเราสามารถนิมนต์พระสงฆ์ทั้งหมดในพุทธศาสนามารวมกับพระพุทธเจ้าเป็นประมุขและเลี้ยงอาหาร ก็ยังได้บุญไม่เท่ากับว่าเจริญอนิจจสัญญา สำเร็จ ชั่วเวลาลัดนิ้วมือ นี่ข้อแรกที่สุด จงดู ความบริสุทธิ์ใจของพระพุทธเจ้าที่ท่านกล่าวมาอย่างนี้ นี่เป็นพระพุทธภาษิตที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกอย่างนี้ ทีนี้เราก็ มองเห็นถึงข้อแรกว่าแม้พระพุทธเจ้านี่ น่าเลื่อมใสยิ่งกว่าน่าเลื่อมใสจนไม่รู้ว่าจะเลื่อมใสอย่างไร เพราะท่านมีความบริสุทธิ์ใจจนถึงกล้ากล่าวออกมาอย่างนี้ โดยเอาพระองค์เองเข้าไปเป็น เครื่องวัดเครื่องเทียบ นั่นคำว่ามหากุศลนั่นระวังให้ดีๆมหากุศลของบางคนตามศาลาวัดนั่นเป็นเรื่องกามาวจร มหากุศลที่แท้จริงควรจะเป็นอย่างที่พระเจ้าท่านว่า เจริญอนิจจสัญญาลัดนิ้วมือเดียว ยังดีกว่าการเลี้ยงพระแบบนี้